สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับขณะนี้ท่านอยู่ในรายการข่วงบ้านลานเมือง ซึ่งมีผมวัชระศรีคำตันเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ในขณะนี้ รายการข่วงบ้านลานเมืองนี่เป็นรายการที่ออกอากาศทางพะเยาเคเบิลทีวีและก็ พะเยาทีวีชุมชนซึ่งจะเป็นทีวีของคนพะเยาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆเนี่ยครับ รายการข่วงบ้านลานเมืองนี่ก็จะเป็นรายการที่ นำเอาสาระตีน่าหู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ต่างๆหลายๆท่านหลายๆด้านรวมไปถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวพะเยา เอามาอู้เอามาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับวันนี้ ผมได้มา อยู่ที่หน่วยงานหนึ่งครับเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็เป็นหน่วยงานที่ <coughs> ดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ผมอู้ถึงในขณะนี้ก็คือ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเวียงลอซึ่งในขณะนี้ผมได้นั่งอยู่กับท่านหัวหน้าเขต และห้ามล่าสัตว์ป่าเวียงลอทัพพญาลอประทานโทษครับบ่ใช่เวียงลอเป็นทัพพญาลอนะครับทัพพญาลอนี่เป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นใหม่และก็มี
ทัพยาลอ
หัวหน้าตีมาบุกเบิกอยู่ท่านนี่ก็คือท่านหัวหน้าเสกสรรบุญอินตะสวัสดีครับท่านหัวหน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมเกินมาถึง
ครับผม
หน่วยงานที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ครับ
อยากจะให้หัวหน้าได้อู้สักน้อยว่าความเป็นมาเป็นไปของหัวหน้ามาถึง ที่เขตห้ามล่าทัพพญาลอนี่มันเป็นอย่างไรครับ
ครับผมครับ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์วัชระนะครับแล้วก็ท่านทางรายการนะที่เข้ามา เยี่ยมชมหน่วยงานแห่งนี้นะครับซึ่งถือเป็นหน่วยงานที่ถือว่าเป็นหน่วยงานใหม่ในการจัดตั้งนะครับเดิมทีผมเนี่ยฮะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงรอ
ครับ ครับ
ในสมัยนั้นประมาณสักปี 2546
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงล้อนี่ก็อยู่ที่อำเภอจุนเหมือนกันแต่อยู่ที่ตำบลจุน
อำเภอจุนครับ ตำบลจุนซึ่งห่างจากตรงนี้ไปประมาณ27 กิโลครับ
ครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงล้อกับทัพพญาลอ นะมันเป็นพญาลอเหมือนกัน
ครับผมครับ
<laughs> แต่ความหมายของทัพพญาลอแล้วกัน
ครับในความหมายของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับยลอนี่คือเป็นเขตที่มีการเขาเรียกเป็นพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่า
ครับ
พื้นที่หนึ่งฮะซึ่งจะมีลักษณะค่อนข้างจะขนาดเล็กแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายก็จะเป็นลักษณะเรื่องการห้ามล่าสัตว์บางชนิดเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็บ่ได้คุ้มกับสัตว์ ทุกๆตัวเหมือนเขตรักษาสัตว์ป่าครับ
ครับแต่เอาตัดนี้ก่อนตะกี้เนี่ย หัวหน้าเสกสรรได้อู้ว่าเดิมทีอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ
เวียงครับผมครับ
แต่ขณะนี้มาเป็นเขตห้ามล่า
ครับผม
นะ ช่วยเชื่อมโยงกันว่ามันจะได้รักษาพันธุ์สัตว์ป่าแล้วก็มันมาถึงห้ามล่า
มาที่นี่ได้ยังไงครับผม
<laughs> มันจะได้ ครับ
ก็ ขออยาก จะเรียนอย่างเงี้ยครับว่า ในขณะที่ผมเป็นผู้ช่วยฮะอยู่ที่เขตรักษาสัตว์ป่าเวียงลอนั่นน่ะก็มีทางชุมชนนะฮะตอนนั้น
ครับ ครับ
สมัยนั้นท่าน กำนันตำบลหินคือท่านสมเพชรสักลอ
ครับผม
สมัยนั้นดำรงตำแหน่งเป็นกำนันนะฮะก็ได้ประสานไปที่หน่วยงานของเขตรักษาสัตว์ป่าเวียงลอว่าพื้นที่แห่งเนี้ยในเขตตำบลหนองหินเนี่ยมีนกยูงอยู่
ครับ
ซึ่งมีจำนวนเยอะพอสมควร
ครับ
ก็อยากจะทำเป็นพื้นที่คุ้มครองสัตว์ป่า
ครับ
ก็ได้ทำเรื่องไปฮะทางหน่วยงานซึ่งตอนนั้นท่านหัวหน้ากิตภาสนะฮะ
ครับ
ท่านก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยเข้ามาดำเนินการสำรวจประมาณปี
ครับผม
2546ครับผม
ครับ
ก็เริ่มมีการสำรวจแล้วก็ ทำรายงานตามขั้นตอนการประกาศเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ยฮะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยจนถึงสำรวจเสร็จนี่ประมาณปี
ครับ
2547ฮะเสนอข้อมูลไปที่
ครับ
สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับผมตอนนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะพอมาถึงช่วงประมาณสักปี 2552ฮะได้มีการจัดตั้งเป็นเขาเรียกหน่วยควบคุมพื้นที่ที่จะประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอ
ครับ อ๋อ ครับ
ขึ้นณที่นี่ฮะก็คือที่ตำบลหนองหินนะโดยมีสำนักงานชั่วคราวอยู่ที่บ้านสันทรายครับ
ฮะ ครับ ไอ หน่วยงานของเขาเนี่ยขึ้นตรงต่อที่ไหนครับ
ตอนนี้ต้นสังกัดโดยตรงนี่ก็อยู่ที่
ครับ
ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่15เชียงรายซึ่งจะคุมถึงพะเยาด้วยครับ
ครับ ตอนนี้หมายถึงว่าเขตห้ามล่ากับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงล้อเนี่ย เป็นคนละหน่วยงาน
ครับคนละหน่วยงานครับผม
บ่ได้ขึ้นตรงต่อตอนนี้แต่หมายถึงว่าขึ้นต่อเจียงไฮ้ที่เดียวกัน
ใช่ครับผมใช่
ครับเพราะนั่นก็ขึ้นต่ออธิบดีกรมอุทยาน
ครับ ใช่ครับผมครับ
ครับ
ครับ
นะ ต่อหำน้อยคำว่าทัพพญาลอ
ครับผม
ความหมายมันหมายถึงว่าจะได้ครับ
ครับเท่าที่ผมได้มาทำงานในสัมผัสในพื้นที่ฮะตอนแรกเขาก็เลือก
ครับ
หลายๆชื่อนะว่าจะเอาชื่ออย่างบ้างนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเราพบว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีลักษณะสำคัญคือมีแหล่งโบราณคดีฮะ
ฮะ
เขาเรียกว่า สถานโบราณสถานเวียงลอ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มี อนุสาวรีย์ของพญาลออยู่
ครับ
ฉะนั้นพื้นที่ของเขามีความติด เชื่อมต่อกัน ก็เลยเลือกที่จะใช้ชื่อว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอครับ
ครับทับตัวนี้ใจบอใบไม้สะกดหรือพอพาน
บ่อยมากครับผมครับ
บอใบไม้ทับที่แปลว่าบ้านแปลว่ากระท่อม
ใช่ครับผมครับ
เพราะนั่นไอ้คำว่าทับพญาล้อนี่ก็หมายถึงบ้านของพญาล้อ
ใช่ครับผมครับ
โอเคครับขอเข้าใจตัดนี้แล้วฮะ ตะกี้นั่นหัวหน้าอู้ถึงเมืองโบราณ
ครับผมครับ
มัน ของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองล้อเมืองโบราณเนี่ยนักน้อยขนาดใดครับ
ผมถือว่ามีความเชื่อมโยงกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากสถานที่เนี่ยพื้นที่มันจะเป็นการต่อเนื่องกัน
ครับ ฮะ
แล้วเป็นพื้นที่ถือว่าเป็นพื้นที่อาจจะเป็นส่วนเดียวกันด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะพื้นที่ ในบางจุดของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอจะมีแหล่งโบราณคดีอยู่
ครับ
ครับผมตัวนี้ถือว่าถ้าเราสามารถจะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติตัวนี้ได้ ก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมสถานโบราณสถานของเวียงลอให้มีความโดดเด่นและก็สวยงามทางธรรมชาติด้วยครับ
อันก็สรุปว่าภารกิจของ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่สองอย่าง
ครับผม
อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องภารกิจโดยตรง
ครับผมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ป่า
ครับใช่ครับ
<coughs> สิ่งแวดล้อม
ครับผม
และอันที่สองก็คือในเรื่องของเมืองโบราณ
ใช่ครับ
<coughs> และตอนนี้เมืองโบราณเนี่ยเขาได้วางแผนอย่างไรพ้องครับเกี่ยวกับว่าในการที่จะ ในการพัฒนาหรือว่าทำให้เมืองโบราณนี่เป็นที่ หัวห้ามหู้ของคนทั่วไปอย่างเงี้ยมีป่ะครับ
ครับในมุมมองผมเองก็ได้ประสานกับผู้นำหลายๆท่านนะฮะว่า กับในส่วนของ หน่วยงานต้นสังกัดว่าเขาอยาก
ครับ
จะมีมุมมองในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่
ฮะ
ในลักษณะของการเชื่อมโยงเรื่องของวัฒนธรรมกับสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันเพราะว่าตัวนี้มีความโดดเด่นเรื่อง
ครับ
ทางวัฒนธรรมอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานเองซึ่งก็มีสัตว์ป่าที่สำคัญหลายๆชนิดไม่ว่าเป็นนกยูงซึ่งจะ
ครับ
มีปริมาณจำนวนเยอะเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะเชื่อมโยงพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมและธรรมชาติด้วยกันเขาแล้วเนี่ยจะเป็นลักษณะเด่นเฉพาะของพื้นที่
ครับ โอเคครับก็หมายถึงว่าด้านวัฒนธรรมก็คือ
ครับผม
เมืองโบราณเมืองลอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พญาลอ
ใช่ครับ
มันอาจจะรวมไปถึงวรรณคดีเรื่องลิลิตพระล้ออะไรอย่างก็ว่ากันไปตามแนวนั้นแต่ที่นี่มากลับมาเรื่องสัตว์ป่า
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับ ครับ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่านี่ฟังจื่อแล้วมันโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากๆมันมีสัตว์อะไรอย่างปลาลำปลาเหลืออยู่ในนี้
ครับผม ครับในเบื้องต้นนะฮะ เท่าที่ผมสำรวจดูนะฮะตอนที่เราเสนอประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอเนี่ยเราสำรวจพบว่าสัตว์ที่สำคัญนะฮะมีทั้งหมดอยู่66ชนิดด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ 66
ชนิดนะฮะ
ครับโอ้โหก็เยอะเนาะมี
เยอะ
ยกตัวอย่างแล้วครับ
ครับสัตว์ที่เด่นในพื้นที่จริงๆก็เป็นถ้าเป็นจำพวกนกก็เป็นนกยูง
ครับ
นกยูงนี่พบมากแล้วก็สัตว์อีกจำพวกหนึ่งก็คือพวกนกยูง ลิงฮะลิง
ฮะฮะ
คราวนี้ในสัตว์อื่นก็เป็นพวกตระกูลพวกสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย
ครับ
คราวนี้ในส่วนของสัตว์ที่มันเคยมีอยู่แล้วก็ตอนนี้เรายังแบบพบร่องรอยฮะก็คือเลี้ยงผาซึ่งตอนนี้ก็คงจะต้องติดตามว่า
อืมอืมอืม
เลี้ยงผาเนี่ยขณะนี้ยังอยู่ในพื้นที่อีกไหมครับเพราะว่าพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอเนี่ยมีความต่อเนื่องกับพื้นที่ของเขตรักษาสัตว์ป่าเวียงลอและพื้นที่ทางด้านบนก็คือทางแถวป่าของเชียงเคียน
ครับครับ ฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้สัตว์ป่าอาจจะมีการเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ได้ครับ
ก็หมายถึงว่าในขณะนี้เขาอยู่ระหว่างป่าเชียงเขียน
ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นเขตของเชียงรายเนาะอำเภอเทิงเนาะครับ
ใช่ อำเภอเทิงครับ
แล้วก็เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ
ใช่ครับครับ
ที่นี่เขาจะมีการเชื่อมโยงกันได้อย่างไรในการดูแลเกี่ยวกับในเรื่องพื้นที่เกี่ยวกับในเรื่องสัตว์ป่าเนี่ยทั้งเทิงทั้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอเนี่ยครับ
ครับครับ คือในส่วนของเราเองเนี่ยตอนนี้คือในเรื่องของสัตว์ป่าที่เราพบ ยังยกตัวอย่างฮะว่า
ครับ
เขตรักษาสัตว์ป่าเวียงลอเนี่ยทำโครงการปล่อยสัตว์ป่า
ครับ
ซึ่งจะมีพวกโลงละมั่งหรือเนื้อทรายนะซึ่งมีอยู่จำนวน
ฮะฮะฮะ
เยอะพอสมควร
ครับ
สัตว์เราเนี่ยได้ทำการบางช่วงของ ในบางปีบางเดือนเนี่ย
ครับ
สัตว์เราเนี่ยอาจจะเดินทางมา
อืมอืมอืม
ข้ามมากินหญ้าที่ฝั่งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอด้วย
อ๋อ
ฉะนั้น เราสามารถที่จะโดยใช้สัตว์ป่าในการเชื่อมโยงในการทำงานร่วมกัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุมชนเอง ในเมื่อชุมชนเห็นสัตว์ป่าลักษณะแปลกๆที่เข้ามาเนี่ยก็จะเริ่มมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะชี้แจงว่าตัวนี้เป็นสัตว์ที่ไหนที่ไหนบ้างครับ
ครับ ตะกี้ผมได้ยินหัวหน้าเสกสรรอู้กำหนึ่งถึงว่าที่นี่อาจจะเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมของเลี้ยงผา
ครับผมครับ
มันแล้วตอนนี้ได้มีหลักฐานอย่างปรากฏก็ครับว่า จริงๆแล้วมันมีหรือบ่มี
คือตอนที่เราสำรวจปี2516นะฮะ
ครับ
ซึ่งผมได้ทำการสำรวจฐานข้อมูลของเรื่องสัตว์ป่าโดยจากสัมภาษณ์ของชุมชนนะฮะ
ครับ
พบว่า มีราษฎรนะฮะราษฎรที่ไปพบตัว
ฮะฮะ ครับ
เลี้ยงผาเลยเนี่ยในประมาณปี
ครับ
2512ที่บนดอยยอดดอยของจิกจ้องจะเป็นยอดดอยสูงสุดของเขตถ้ำลานะฮะ
ฮะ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  ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็เราถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นสำคัญไว้ก่อน
ฮะ
ในอนาคตถ้าสู้ว่ามีความเป็นไปได้ฮะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอาจจะนำสัตว์เหล่านั้นกลับมาในพื้นที่
ครับ
ถ้าพื้นที่พร้อมฮะพร้อม
เต้าที่ดูเนี่ยนอกจากเลี้ยงผาแล้วมันจะมีอย่างอื่นไหมครับ
ตอนนี้สัตว์ที่มีลักษณะ เขาเรียกว่าลักษณะที่เป็นผลกระทบ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือลิงวอกนะฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เราพบว่ามีฝูงหนึ่งประมาณ50ตัว
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ หากินอยู่ระหว่าง พื้นที่รอยต่อของสองจังหวัดคือเชียงรายพะเยา
ผมบ่แน่ใจว่า บางจังหวัดที่เปิ่นมีลิงอยู่นักๆอย่างลพบุรีอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
เพชรบุรีเนี่ยเจ้าบ้านมันก็คงจะเดือดร้อนพอสมควรน่ะ
ครับ ใช่ครับผม
แต่ที่นี่ถ้าในกรณีของเฮานี่เรามันมีปัญหาก็
ตอนนี้เท่าที่เราสำรวจข้อมูลนะฮะเราพบว่าตอนนี้เรื่องผลกระทบกับราษฎรเนี่ยยังบ่เกิดฮะ
ครับ มันบ่นักเตือ
ยังบ่นักเตือถือว่ายังบ่รุนแรงคราวนี้ประเด็นที่ผมห่วงสุดคือว่ากรณีสัตว์เข้ามาใก
ครับ
ล้กับชุมชนมากเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดมีการให้อาหารสัตว์
อืม
เริ่มมีการปรับพฤติกรรมคือหากินเองตามธรรมชาติแล้วเนี่ยอันนั้นจะเป็นกระทบแล้วครับคิดว่าตรงนี้คงจะต้องค่อยๆหาวิธีแก้ไขกันนะฮะว่าจะทำยังไง
ใช่ อืมอืม ครับ ครับ
ให้มันเป็นแหล่งธรรมชาติจริงๆ
คือแน่นอนที่สุดอะถ้ามันปริมาณมันหนักแหล่งอาหารมันก็จะต้องลดน้อยลง
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็จะต้องจากป่าเลยเข้ามาบ้าน
ใช่ครับ
และถึงตอนนั้น
คง
จะห้ามจะได้ <laughs> ห้ามเบอร์เจ้าบ้านลาเนี่ย
ครับผม ตรงนี้ประเด็นนี้เขาก็คิดเหมือนกันนะฮะว่า ตอนนี้คือในมุมมองของถ้าดูจากสภาพป่าของเขาเนี่ยของเขาป่าของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นป่าเต็งรังเป็นส่วนใหญ่
ครับ
แหล่งพวกแหล่งอาหารอาจจะมีจำกัดนิดนึง
ครับ
อาจจะต้องมีการเติมเรื่องของพืชอาหารสัตว์เข้าไปครับ
อ่า คืออย่างลิงวอกเนี่ยเนาะ
ครับผม
ปกติมันก็เป็นสัตว์ที่กินผลไม้กินใบไม้กินอะไรอย่าง
ใช่ครับ ครับ
และแถวแถวนี้มันมีผลกระทบกับสวนผลไม้ของชาวบ้านก็
ครับเท่าที่ผมสำรวจดูตอนนี้มีผลกระทบคือบางจุดนะฮะบางจุดที่ลิงลงเนี่ยก็จะเป็นพวกไร่ข้าวโพดที่ติดกับเขตป่าอันนั้นก็จะมีผลกระทบนะครับ
อืม นั่นกะ นั่นกะ
แล้วที่เรา สำรวจพบในขณะนี้คือว่า ลักษณะการทำประโยชน์ของราษฎรในพื้นที่ที่อยู่รอบเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอเนี่ยมีการเปลี่ยนพืชเกษตรฮะ
ครับ
จากไอ้ปลูกข้าวโพดมาเปลี่ยนเป็นหรือลำไยมาเปลี่ยนเป็นยางพาราเนี่ยทำให้พืชอาหารสัตว์มันเริ่มมีจำนวนจำกัดฮะ
อ๋อ ก็นั่นน่ะ
การลงจะลงเฉพาะจุดนะครับ
ครับ ปลูกข้าวโพดมันลงกินข้าวโพด
ถ้ากระจายความเสี่ยงได้
ไปปลูกลำไยมันก็ลงกินลำไย
ใช่ครับ
ปลูกยางพารา
ครับผม
ปลูกยางพาราปลูกเก้าซัก
ครับ
แต่ที่นี่เมื่อสัตว์มันมีอาหารนั่นกะ
ครับ
มันก็จะเริ่มหากิน ไก่ออกไปจากถิ่นเดิมของมันหนอกนั่นก็หมายถึงว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาในหมู่บ้าน
ครับ
แน่นอนที่สุดครับตอนนั้นเจ้าบ้านคงจะบ่ไหวแน่ละก็คงจะต้องมีการลบล้าฆ่าฟันกันระหว่างคนกับสัตว์ก็คงจะอยู่ด้วยกันบ่เป็นสุขครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านหัวหน้าเสกสรรครับ
ครับผม
ก็เอาเป็นว่า ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาอู้กันต่อครับ
ครับผมครับ
เนาะตอนนี้เขากำลังอู้กันถึง กว้างๆ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวสักกำเขาขอพักสักกำ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขากลับมาอู้กันต่อในช่วงที่สองนะครับ
ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมกำลังวัชระศรีคำตันเนี่ยกำลังอู้กันกับทางท่านหัวหน้าเสกสรรมูลนิตะอยู่ถึงเรื่องของเขตห้ามล่า สัตว์ป่าทับพญาลอนะฮะ เขาได้อู้ถึงความเป็นมาเป็นไปทั้งของคุณเสกสรรเองและก็ทั้งเขตห้ามล่านะฮะ
ครับ
ก็ เป็นเวลาอยู่ช่วงหนึ่งละเดี๋ยวแหมช่วงหนึ่งผมว่าเขาจะมาอู้กันถึง ความฝันอู้กันถึงเรื่อง ปัจจุบันปัญหาที่หัวหน้าเสกสรรประสบอยู่ในคณะนี้ในฐานะที่เป็น รุ่นใหม่บุกเบิกคนแรกของเขตห้ามล่าครับ ครับตอนนี้เราปิกกลับเข้ามาสู่รายการข่วงบ้านลานเมือง แห่งครั้งหนึ่งหลังจากช่วงที่ผ่านมาตะกี้ผม ได้นั่งอู้กันกับทางคุณเสกสรรบุญนิตะ หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกิดขึ้นใหม่อยู่ในพื้นที่ตำบลหงหิน
ครับผม
อำเภอจุน
ครับ
จังหวัดพะเยาเขานี้ได้อู้กันถึงเรื่องความเป็นมา ของเขตห้ามล่า ทับพญาลอ
ครับผม
รวมไปถึง สัพเพเหระ ไปถึงเรื่องแมงอีวอกอีกังกัน
ครับผม
<laughs> มาตอนนี้ปิ๊กเข้ามาสู่รายการนะครับ
ครับผมครับ
ที่ข้างไว้ตะกี้นั่นมันมีอยู่หันน้อยหนึ่ง
ครับผม
ที่เขาอู้กันตันอู้ถึงเรื่องของ วรรณกรรมว่าตัดนี้นอกจากมันจะเป็นเมืองโบราณแล้ว
ครับ
มันก็ยังมีวรรณกรรมพื้นบ้าน
ใช่ครับครับ
ตามคำขวัญของอำเภอจุน
ครับ
นะ ว่าจะได้ก็ข่าวหงหินทินพะล้อ
ครับประมาณนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นแหล่งป่าข้าว
ครับผม
หงหินทินพะล้อเนาะเอาตัวอีก่อนซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเขตห้ามล่าสัตว์
ครับ
ทับพญาลอโดยตรง
ครับผมครับ
อู้ถึงเรื่องของเมืองล้อตะกี้เขาอู้ไปน้อยละเมืองโบราณ
ครับผม
ว่าภารกิจของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอเนี่ยนอกจากจะดูแลเรื่องทรัพยากรสิ่งแวดล้อมป่าแล้วมันก็ยังต้องมีแหมอันหนึ่งก็คือ เมืองโบราณ
ครับภารกิจเสริมครับ
ครับที่จะต้องมาพัฒนากัน
ครับผม
คือมันดีขึ้นมาถึงแหมอันหนึ่งวรรณกรรม บ้านเฮาข้าวหงหิน
ครับผม
ตำบลหงหินข้าวหงหิน
หินครับผม
ทางท่านหัวหน้าเสกสรรนี่คิดจะไดครับเกี่ยวกับในเรื่องตัดนี้
ครับข้าวของหินมันก็เป็นวรรณกรรมเนาะ
ครับ
ในส่วนของผมเองเนี่ยก็มีความคิดว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในพื้นที่ของตำบลหงหิน
ครับ
แล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับยลอบางส่วนเนี่ยประกาศลงในพื้นที่ที่เป็น แม่น้ำอิงด้วย
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย คิดว่าคงจะต้องมาหาข้อมูลอีกว่าข้าวหินมีอย่างบ้างแล้วก็มีความเชื่อมโยงกับ
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติในอดีตยังไงบ้างและปัจจุบันเนี่ย ทรัพยากรเหล่านั้นยังมีอยู่ก่อ
ครับครับ
แล้วเราจะ มาดูว่าเราจะมาหยิบยกประเด็นไหนบ้างอันนี้คงขอเวลาอีกนิดนึงครับอาจารย์ครับเนาะว่าเราจะทำยังไงบ้างครับ
ครับ คือผมมองประเด็นที่หัวหน้าเสกสรรเพิ่นอู้มาเดียวเนี่ยว่า
ครับผมครับ
จะดูย้อนหลังไปถึงข้าวหงหิน
ครับ
ว่าข้าวหงหินในยุคนั้นอ่ะมันมีต้นไม้มีดอกไม้มีอะไรอย่างห้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จแล้วตอนนี้เขาก็จะมาสำรวจ
ครับผมครับ
ว่าตัดที่ข้าวหงหินเปิ่นพันละนาป่าพันละนาสัตว์นั่น มันยังมีอยู่ก็
ใช่ครับ
ถ้ามันมีก็ จะได้ ดูแลรักษา
ดูแล ครับดูแลให้ดี
ถ้ามันมี
นำกลับ
<laughs> นำกลับ
ครับ
เหมือนที่ว่าตะเกียบแผว อย่างสัตว์ป่าเลี้ยงผา
เลี้ยงผายพวกนี้ครับ
ครับอันนั้นเป็นในเรื่องว่าเขาจะเนี่ยจะได้ที่จะพัฒนา บ้านเมืองตัดนี้เนาะคือมันสอดคล้องไปกับวรรณกรรมในยุคเก่าๆนั่นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผมครับ ครับ
แหมส่วนหนึ่งที่เขานั่งอยู่ในขณะนี้
ครับผม
มีพระธาตุใหญ่อยู่ด้านหลัง
ครับองค์พระธาตุ ครับ
อันนี้จื่อ
พระธาตุหนองห้าครับ
พระธาตุหนองห้า
ครับผมครับ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเมืองลอ
ครับผมครับ
แล้ว ลักษณะพระธาตุอย่างนี้มีนักครับในนี้
ในเท่าที่ผมดูนะฮะจากไอ้ที่เป็นองค์ใหญ่ที่มี
ครับ
อยู่ ในของตำบลหินมีแค่องค์เดียว
โอ
ครับแต่ถ้าพูดถึงในฝั่งของตำบลลอก็มีองค์หนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายกันครับ
้ ครับ ก็หมายถึงว่าอันนี้ก็อยู่แต่จุดเดิมที่เขาก็มาตั้งสำนักงานชั่วคราว
ใช่ครับ
อยู่ที่นี่แล้วตอนนี้สำนักงานชั่วคราวเขาก็
ตรงนี้เลย ได้ครับได้ย้ายขึ้นไปครับ
อยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับเพื่อให้เกิดความงามของแหล่งโบราณคดีด้วย
ครับแล้วคิดว่าจะปรับปรุงตัดนี้คือมันอย่างไรพ่องครับ
ครับในส่วนของเราเองเนี่ยคงจะต้องประสานกับทางเทศบาลตำบลอีกทีครับว่าเราจะดูแลไง
ครับ
ตอนนี้คือ เราได้แก้ปัญหาเรื่องของการบุกรุกพื้นที่บริเวณตรงที่รอบๆของพระธาตุหนองห้าเรียบร้อยแล้วฮะซึ่งเดิมทีรอบๆพระธาตุหนองห้าจะเป็นพื้นที่ทำกินของราษฎรคือ
ครับผม
เลี้ยงวัวบ้างใส่ข้าวโพดบ้างอย่างเงี้ยฮะ ก็ปรากฏว่าในระยะประมาณสักปี2551
ครับ
ผมร่วมกับทาง ผู้หลวงบ้านครับท่านวสันต์นะฮะ
ครับ
คณะแสงประเสริฐฮะแล้วก็ทาง ผู้หลวงมนัสเวียงรอฮะ
ครับ
ก็ร่วมกันเนี่ยทำการแก้ไขปัญหา เอาราษฎรมาชี้แจงเหตุผลว่าทำไมเราต้องรักษาพื้นที่ไว้บ้างหนึ่งเรื่องของความสวยงามของ แหล่งโบราณคดีและความสง่างามของพระธาตุหนองห้าด้วยครับ
ครับ
ก็เลยทำการขอร้องฮะขอร้องให้ราษฎรทำการ ย้ายนะย้ายที่ทำกินออกไป
การบุกรุกพื้นที่มันก็หมายถึงบุกรุกเมืองโบราณไปในตัว
ใช่ครับผมใช่ครับ
มันมีนักกว่าครับที่ว่าที่เจ้าบ้านบุกรุกแล้วมากลายเป็นว่าจนกระทั่งตอนนี้มันบ่เหลือซากเดิมอยู่เนี่ย
ครับก็มีอยู่เท่าที่เราดูก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันในพื้นที่คงต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาอีกระยะหนึ่งครับผม
ครับ แล้วหมู่เฮามาอยู่ที่นี่เนี่ยได้พอหาก็มันมีของโบราณอย่างหลงเหลืออยู่พ่องในพระธาตุหมู่เนี่ย
ในส่วนของผมเองเนี่ยร่วมกับเจ้าที่นะเขาได้คุยกันแล้วนะฮะว่าเขาจะบัแตะต้องในตัวของที่เป็นแหล่งโบราณคดี
ครับ
เพราะว่าเขาบ่มีความรู้ฮะเรื่องของแหล่งโบราณคดีจะต้องให้หน่วยงานที่มีความรู้เฉพาะทางเข้ามาดูแลเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าเขาจะดูแลแบบเพื่อไผ่เข้าไปทำลายเพิ่มเติมครับ
อันกติเดชาว่าตะกี้เนี่ยคุดพระเนี่ยบ่ได้คุดอะเนาะ
โอ้บ่ได้ฮะ <laughs> คงจะต้องเลิกคุยกันเลยฮะเรื่องนี้ฮะเขามีอย่างเดียวคือคุ้มครองรักษา
ครับ
นะครับส่วนเรื่องจะพัฒนาตัวแหล่งโบราณคดีนี่ก็คงจะมอบให้ทาง
ใช่ใช่
สำนักศิลปากรที่7น่านเข้ามาดูแลครับ
ซึ่งทางศิลปากรที่7นี่ก็หันว่าเข้ามา
ครับ
อยู่บ่อยๆ
ครับใช่ครับเพราะว่าตอนที่เขาเลือกจุดที่จะสร้างสำนักงานใหม่ที่จะสร้างในขณะนี้ฮะเขาได้ เรียนเชิญนะทางเจ้าที่ของสำนักศิลปากรที่7น่านเนี่ยเข้ามาดูว่าพื้นที่ที่เขาสร้างเนี่ย มันอยู่ใกล้ชิดแหล่งโบราณคดีไหมมีแหล่งโบราณคดีในพื้นที่ไหมซึ่งทำการสำรวจแล้วก็ผมก็เห็นแล้วว่าสามารถสร้างได้ครับ
คือ พอผมมาฟังหัวหน้าอูในคณะนี้นะหัวหน้าเสกสรรอูเนี่ยหมายถึงว่า ภารกิจของเขตทัพพญาล้อเนี่ยเนาะเขตห้ามล่าทัพพญาล้อเนี่ยไอ้ทัพพล้อเนี่ย มันคงบ่ใจ เป็นงานน้อยๆอ่ะมันก็คงจะเป็นงานใหญ่แล้วก็
ครับครับ
มันอาจจะตรงกับภารกิจผ่องบ่ตรงผ่องอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
กึดอย่างไรครับถ้าว่า ที่มาอยู่ตัดเนี่ย
ครับ
แล้วไหนๆจะต้องมาดูแล
ใช่ครับ
หลายอย่างเนี่ยท่านคือจะได้เนี่ยนักอกนักใจยังก็ครับ
ครับก็คงมีคนแซวผมหลายคนนะฮะแซวว่าชาติก่อนอาจจะทำอย่างไว้ตรงนี้
ครับ เป็นพระล้อเป็นเจ้าหงหิน
ไม่รู้ผมว่าอาจจะเป็นทาสอยู่ที่นี่ก็ได้ครับไม่แน่ใจ
เออ
ก็คงจะต้องมากลับมาทำงานประมาณนี้ฮะแต่ในส่วนผมเองเนี่ยผมมองว่า
เออ
ในขณะที่เรามาทำงานนะฮะว่า
ครับ
จริงๆอ่ะครั้งแรกที่เราสำรวจจริงๆเนี่ยเขตเราอยู่ด้านนอกไกลจากนี่มากนะฮะซึ่งเราพยายาม
ครับ
มานั่งมองว่าหาความสำคัญของพื้นที่และหาปัญหาว่าพื้นที่ตรงไหนคงจะได้รับการแก้ไขปัญหา
ครับ
ผมก็โชคดีอย่างฮะมีผู้นำชุมชนหลายๆท่านฮะให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาแต่เพื่อพื้นที่ที่มีความสำคัญทางโบราณคดีแล้วก็
ครับ
มีความสำคัญในเรื่องของ ทรัพยากรสัตว์ป่า
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันจะมีแหล่งน้ำที่เป็นน้ำอิงสายเก่าอยู่แล้วก็นกยูงจะต้องเป็นทางลงไปหาน้ำไหมฮะ
ก็นั่นกับมาดูแล้วว่างานที่นี่มันเป็นงานที่ใหญ่มากๆเลย
ครับผมครับ
นอกจากจะดูเรื่องทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าแล้วยังมาต้องมาเมืองโบราณแหม
ใช่ครับ
ในเรื่องของวรรณกรรมแหม
ครับ
นะ แล้วคือจะได้อะครับมาเดี๋ยวเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีกี่คนเนี่ย
โอ้ <laughs> จะบอกว่าเยอะหรือมากดี <laughs> ก็ทำเต็มที่ครับเนาะเพราะว่าที่ผมคุยกันเนี่ยคือว่าในส่วนของเราเองเนี่ยบางครั้งเนี่ย หน่วยงานที่จะตั้งใหม่เนี่ยอัตรากำลังมันจะน้อย
ครับ
บ่พอแน่ๆฮะฉะนั้นเราอาจต้องขอความร่วมมือในการกับหน่วยชุมชนเองเขา
โอเคครับ
แก้ไขปัญหาครับ
หมายถึงว่าในคณะนี้เจ้าหน้าที่ของเขาทั้งหมดเนี่ยถึง10กว่าครับ
ตอนนี้ประมาณ10 คนนะครับ
ประมาณ10คน
ประมาณ
เมื่อเจ้าผมดูอธิบดีกรมอุทยานเปิ่นอู้ว่าการดูแลของป่าของเขาทุกวันเนี่ยนะ
ครับครับ
ตกไร่หนึ่งประมาณ13 บาท 81 สตางค์
ครับผม
ต่อป่าหนึ่งไร่เนี่ยแล้วของตั้นเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดตัวใดเนี่ย
ของผมตอนนี้ที่เราประกาศเป็นเขาเรียกว่าประกาศกระทรวงนะฮะประกาศกระทรวงกำหนดเป็นเขตห้ามล่าเนี่ยมีทั้งหมด
ครับ
18,070 ไร่ ครับผม
แล้วได้13 บาทก็ <laughs> ถึงก็
เอาคงไม่ได้มองประเด็นนั่นแหละฮะ
เนี่ย
ตอนนี้คือประเด็นว่าเรามาอยู่ในพื้นที่ที่มีความสำคัญ
ครับ
มากๆในชุมชนนะฮะต้องทำให้เต็มที่ครับ
ก็นั่น ก็หมายถึงว่าเอาแค่13 บาทเนี่ย 10,000 ไร่เนี่ยเขาก็ยังได้มาถึง13 บาท
ใช่ครับ
ตามที่อธิบดีบรรยอู้แต่ภารกิจภาระงานของเขาเนี่ย มันจะไปยากจะได้อ่ะคือมันได้ตามที่ตันคิดตันฝันไว้เนี่ย
ครับ ในส่วนของเองก็มีหลายๆลักษณะหลายๆงานคือการ เขาเรียกว่า มองปัญหาร่วมกันนะฮะ
ครับ
อย่างยกตัวอย่างอันนี้ที่เป็นกิจกรรมที่ผม
ครับ
ภูมิใจนะฮะภูมิใจมากที่สุดก็คือเรื่องของการ
ครับ
ทำแนวเขตนะฮะเพราะว่าตอนที่เรา ทำงานมาประมาณสักตั้งแต่ปี251คือปี 51เนี่ยจนถึงปี56เนี่ย
ครับ
แนวเขตบางช่วงบางจุดเนี่ยจะมีการขยับ ซึ่งตรงเนี้ยผมก็เลยมานั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ฮะซึ่งเจ้าหน้าที่กับผู้นำหลายๆท่านก็มีแนวคิดว่าเอ๊ะ ถือถ้าลักเขตเนี่ยมันย้ายง่าย
ครับ
แล้วก็พอเรามาทำเป็นลักที่มันเป็นลักษณะแนวธรรมชาติจริงๆคือไผ่เนี่ย
ฮะฮะ
มาปลูก
โอเค
ตามแนวเขตตอนนี้เราทดลองไปแล้วคือบ้านวังศิลาหมู่8ของตำบลสันมะค่า
ครับ
อำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายแล้วก็บางส่วนก็เป็นอยู่ในพื้นที่ของบ้านหมู่ที่7บ้านสันทรายตำบลหนองหินนะครับ
เดี๋ยวครับหัวหน้าเสกสรรอู้ถึงเรื่องปลูกไผ่
ครับผมครับ
ช่วยขยายตัดนี้น้อยว่า มันเป็นยังไงเนี่ยยังไง
ครับตอนนี้คือในมุมมองของเขาว่าจริงๆอ่ะไผ่เนี่ยเป็นลักษณะเป็นไม้ชั้นล่างฮะ
ครับ
ซึ่งในบริเวณหัวสวนของราษฎรเนี่ยก็จะติดป่า
ครับ
ซึ่งถ้าเอาเป็นไม้ใหญ่ไปปลูกเนี่ยซึ่งตอนที่เราเคยไปดูเนี่ยมันมีผลกระทบคือว่าเวลาต้นไม้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยกิ่งก้านมันแผ่สาขาไปเนี่ยทำให้พืชผลมันบ่ค่อยได้ดีแต่พอเอาไผ่ไปลงมันเป็นลักษณะเป็นพืชตระกูลหญ้าฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นลักษณะลำต้นเดียวแล้วก็เป็นไม้ชั้นล่างแล้วมันก็ขึ้นไปอีกซึ่งมันจะไม่มีผลกระทบกับที่ทำกินของราษฎรนะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้พอเรามองว่าไผ่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการปลูกและสังเกตแนวได้ง่าย
สรุปก็คือหัวหน้าเนี่ยใจต้นไผ่
ใช่ครับ
เป็นแนวเขต
ครับตอนนี้ทดลองทำ
โดยธรรมชาติ
ครับทดลองทำ
เนาะธรรมชาติใจ ต้นไผ่อยู่ที่ไหน ก็หมายถึงว่าเขตเขาถึงอยู่ที่หั่นอันนี้อันที่หนึ่ง
แนวเขต ครับ อันที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือประโยชน์ใจซอย
ใช่ครับ
เขาไม่ได้ห้ามเจ้าบ้าน
ใช่ครับบ่ได้ห้ามครับ
มาตัดก็ได้มาเอานอเอาอย่างไปกินก็ได้หมายถึงว่า
ครับ ถ้ามันใหญ่
ครับแล้วที่นี่ตะกี้อู้กันไปถึงเรื่องของส่วนรวม
ครับ
การมีส่วนรวมว่าลำพังเจ้าหน้าที่10 คนนี่ทำงานบ่ได้แน่
บ่ได้แน่นอนครับ
ปืนตีอธิบดีเปิ่นอู้ว่านี่ว่าปืนเปิดคาแถม 6,000 กว่ากระบอก
ครับ
เอามาคือเขาหมด 6,000 เขาก็คงเอาไปหบก็ไผ่บ่ได้
ไปไม่ได้ฮะ
ต้องใจส่วนรวม
ใช่ครับผม
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้หนังอู้กับท่านหัวหน้าเสกสรรมูลนิตะซึ่งท่านเป็น หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอ
ครับผมครับ
นะฮะ เขาได้อู้ถึงปัญหาอู้ถึงอย่างหลายๆอย่างความที่จะต้องความคิดความฝันในการที่จะพัฒนาพื้นที่ในเรื่องของทรัพยากรสัตว์และป่าและย่ำปอในเรื่องของเมืองโบราณในเรื่องของวรรณกรรมต่างๆสุดท้ายท่านมีอย่างจะฝากถึงพี่น้องประชาชนครับ
ครับผม ครับ ครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็ คือมีความตั้งใจนะฮะจริงๆผมเป็นคนพะเยาอยู่แล้วโดยกำเนิดนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำงานในพื้นที่ที่เป็นถิ่นเกิดของตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วฮะแล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ยเราอยากจะ
ครับ ครับ
พัฒนาพื้นที่ตอนนี้คือเจ้าหน้าที่หรือว่าน้องๆที่อยู่ในหน่วยงานเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ก็มีความตั้งใจในการทำงานอยู่แล้วฮะแล้วก็เขาก็ฝันว่าในอนาคตเนี่ยพื้นที่ของเขาเนี่ยจะมีความหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านมีความเข้าใจนะฮะ
ครับ
เข้าใจในเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่มีความเข้าใจเรื่องของกฎหมาย
ครับ
และมีการดูแลร่วมกัน ลักษณะมีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกัน มากกว่าที่เป็นศัตรูต่อกันนะฮะ
ครับ
อันนี้คือความคาดหวังในอนาคตและคิดว่า พื้นที่ตรงนี้มันมีความหลากหลายเยอะมากแล้วก็รอการฟื้นฟูรอการสนับสนุนนะฮะจากอีกหลายๆหน่วยงานครับ
ครับ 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 ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทางหัวหน้าเสกสรรมูลนิตะหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอนะที่ได้มาอู้มากู้เกี่ยวกับในเรื่องของภารกิจภาระงานความฝัน
ครับ
ที่เขาจะร่วมกันในการทำไป ผมชื่นชม เจ้าหน้าที่ทุกท่านทั้งหัวหน้านะท่านที่อยู่ในตัดนี้เนี่ยท่านบ่ใจแค่อุดมการณ์หรอกครับเพราะว่าอุดมการณ์นั้นคงจะบ่เพียงพอ
ครับ
นะแต่ที่อยู่นี่ก็คือรากเหง้า
ครับ
นะของความฮักความ เชื่อถือความเชื่อมั่นในการกระทำงานเพื่อให้ ทรัพยากรป่าไม้และก็ เมืองโบราณเมืองล้อข่าวหงหิน
ครับ
ได้อยู่คู่กับอำเภอจุนตลอดไปเฮาคงจะ ปะกันแห่งครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ผมกับท่านหัวหน้าเสกสรรก็ขอลาทางท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม